ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน ทั้งท่านที่ดูเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ไลน์เดียวเท่านั้นช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีไลน์อื่นนะครับนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าใครกำลังแอบหวงคุณเงียบๆเขากลัวคุณไม่รัก เป็นหัวข้อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ แต่ขณะที่ดูไพ่บางทีไพ่อาจจะบอกเรื่องอื่นๆด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ขอให้รับชมให้ตลอดคลิปคุณจะได้เนื้อหาที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับในการดูดวง random นี้นะ เพื่อเป็นการส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกันนะครับ เป็นการเสริมกำลังซึ่งกันและกันเพื่อความแม่นยำที่เพิ่มขึ้นนะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมจะใช้ไพ่2สำรับเพื่อเสริมกำลังซึ่งกันและกันนะครับ โอเคครับ ทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายแทนคุณนะครับนะ การดูไพ่แบบนี้ดูดวงแบบนี้ เป็นการดูโดยอ้างอิงเนื้อหาจากตำราสากล แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัว บวกกับความเชื่อส่วนบุคคลของผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทำใจสบายๆนึกถึงคุณครูบาอาจารย์นึกถึงคุณบิดามารดา หรือจะทำใจให้สงบว่างๆเป็นสมาธิก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ใครแอบหวงคุณเงียบๆเขากลัวคุณไม่รักวันนี้ใบแรกคุณได้ โอ้เก้าไม้เท้า Nine of Wands งานหนักอยู่หรือเปล่า มีภาระหนักใดๆ หรือแม้แต่เป็นภาระทางใจ ไม่ว่าจะเป็นภาระกายภาระใจช่วงนี้คุณดูเหนื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวใบแรก เขามาอาจจะเท้าความชีวิตคุณช่วงนี้มีโอกาสที่คุณจะประสบปัญหาใดๆอยู่คุณไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมาดูใบต่อๆไปว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค โอ้สี่ถ้วย Four of Cups มีใครงอนใครอยู่หรือเปล่า คุณมีปัญหากับคนรักหรือไม่มีปัญหากับเพื่อนหรือเปล่า หรือกำลังขัดแย้งกับใครอยู่ หรือแม้แต่เป็นการงอนกันเล็กน้อยดังกล่าวนะ บางทีไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร แต่อาจจะมีการพูดไม่เข้าหูกัน หรือทำอะไรไม่ถูกต้องตรงใจกันแบบนี้ ไม่ต้องกังวล ผมยังเชื่อว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ขอให้ไพ่ใบต่อไปบอกอย่างแม่นยำนะครับ สี่ดาบเข้าใจละสี่ถ้วยสี่ดาบ Four of Swords ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ เอาจริงๆนะ ต่อให้เกิดมีการงอนกันเกิดขึ้น หรือการไม่ลงรอยกันใด ๆ ก็แล้ว แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ดี ผมมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีกับการพักผ่อนพักกายพักใจอยู่เงียบๆสงบๆนะครับ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองแบบนี้เพื่อทบทวนจิตใจ แต่บางทีกลับกลายเป็นว่าฝั่งเขาเองที่อาจจะแอบหวงคุณอยู่เงียบๆกลัวคุณจะไปมีคนอื่น กลัวคุณไม่รักหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่คนที่แอบชอบกันอยู่ก็ได้เช่นกันพลังงานนี้สามารถตีความได้หลายอย่างนะ เราจะยังไงต่อไปเดี๋ยวมาดูกันสิ ขอให้ไพ่บอกอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Chariot สบายใจได้เลย The Chariot ออกมาแล้วบ่งบอกว่าความอึดอัดขัดใจใดๆทั้งหลายที่มีอยู่จะไม่นานนัก เรียกว่าถ้าอึดอัดขัดใจขัดแย้งใดๆจะมีความเครียดนี้จะอยู่ไม่นานจะมีการเดินทางมาหากันหรือมีการง้อกันเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้มันแค่ไหนโดยปกติก็ไม่อยากให้ไปล็อกเวลายึดติดเวลาแต่ก็พอจะประเมินประมาณให้ได้ว่าอยู่ในช่วง วันนี้พรุ่งนี้สัปดาห์นี้หรือภายในเดือนนี้เนี่ยแหละไม่เกินนะน่าจะมีการเปิดเผยความในใจกันหรือกลับมาคืนดีกันกรณีที่ง้อกันอยู่งอนกันอยู่แบบนี้นะครับ แต่ต้องมีการกลับมาพูดคุยกันแน่นอนหรือแม้แต่การเดินทางมาหาเลยก็เป็นไปได้คนคนนี้กำลังแอบหวงคุณเงียบๆเขากลัวคุณไม่รักใครหนอใครกันคนรักของคุณหรือเพื่อนหรือใคร โอ้โห The Emperor The Emperor ออกมาทำนายได้หลากหลายเลยความหมายแรกที่ผมเห็นนะ จากประสบการณ์และจากตำรานะครับใบนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องบางทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่โตกว่ารุ่นพี่หรือเกี่ยวข้องกับคนที่สูงอายุกว่าหรือแม้แต่มีอำนาจมากกว่าเจ้านายอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันรุ่นพี่ก็โดดเด่นหรือจะเป็นความรักต่างวัยก็ได้คุณอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาชอบผู้หลักผู้ใหญ่นี่อย่าไปมองว่าจะต้องโตกว่ามากๆเป็น10ปีหรืออะไรแบบนั้นนะครับบางทีอาจจะเป็นคนที่โตกว่า3ปี5ปีหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นผู้ใหญ่มากๆก็เป็นไปได้หรือถ้าเป็นคนรุ่นเดียวกันแปลว่าคนคนนี้มีความเป็นผู้ใหญ่สูงหรืออีกความหมายหนึ่งคือเขาทำงานเกี่ยวกับอาการมียศตำแหน่งการปกครองผู้คนอะไรแบบนี้และถ้าพลังงานสลับฝั่งกันคุณเองก็เป็นคนที่มียศตำแหน่งเป็นคนที่ควบคุมผู้คนเป็นนักปกครองเช่นเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับลองทบทวนดูว่ามีใครลักษณะดังกล่าวนี้เกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่ราศีเมษก็เด่นนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและราศีเมษก็เด่นมากประมาณนี้ คนคนนี้ดูมีความเกี่ยวข้องกับคุณอยู่มากๆตอนนี้นะครับมาดูกันต่อว่าเขาคือใคร ราศีเมษเด่นไปแล้วขอเพิ่มพลังงานดูฝั่งเขาสักหน่อยสิ โอ้สองไม้เท้าTwo of Wands โอเคธาตุไฟโดดเด่นจริงๆธาตุไฟโดดเด่นมากนะครับตัวเขานะแต่เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ไม่ต้องไปซีเรียสยึดติดนะครับจะเอาจริงๆจะเป็นธาตุใดราศีใดก็ได้เพียงแต่ราศีธาตุที่โดดเด่นมาตอนนี้คือธาตุไฟแล้วก็เมษสิงห์ธนูโดดเด่นมาเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นคนต่างชาติได้ด้วยเกือบลืมใบนี้อย่าลืมเชียวสองไม้เท้ามีโอกาสเป็นคนต่างชาติคนทางไกลมีความแตกต่างกันได้ในหลายๆอย่างนะครับมีความแตกต่างกันได้มีโอกาสที่อยู่ไกลกันและเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณหรือคิดถึงคุณแต่ยังมาไม่ได้แบบนี้ แต่ก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษว่าต้องเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยจะมีเพื่อนร่วมกันในสังคมเดียวกันไม่ใช่ใครก็ไม่รู้อย่าติดต่อมาหาแบบนั้นไม่ได้นะระวังโดนหลอกนะแล้วก็ โอ้ The Hierophant โอเค สบายใจได้ ความสัมพันธ์นี้ดี ไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องอย่างไรกันอยู่ก็แล้ว แต่ความสัมพันธ์นี้เป็นเรียกว่าเป็นบุญสัมพันธ์ การที่คุณกับเขารู้จักกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังคุ้มครองพรหมลิขิตชักพาดลบันดาลให้มาเจอกัน กรณีเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หมายความว่าคนคนนี้มาปิ๊งคุณมาชอบคุณแอบหวงคุณ มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่รู้จักในแวดวงสังคมของคุณทำให้เขาเกิดความแอบหวงคุณอยู่เงียบๆกลัวคุณจะไปมีใครคนอื่น กลัวคุณจะไม่รักเขาอะไรแบบนี้ บางทีคุณอาจจะนึกเอ๊ะในใจว่าเอ๊ะแล้วมาคาดหวังอะไรกับฉันอ้าวบางทีคนเราเราก็เป็นได้นะครับ เวลาเราไปรักใครชอบใครหรือไปแอบชอบใคร เราก็แอบคาดหวังลึกๆ อยากให้เขาชอบเราเช่นกันประมาณนี้ เขาก็แอบหวังลึกๆ อยากให้คุณชอบเขาเช่นกัน จึงเกิดอาการแอบหวงดังกล่าวนะครับ โดดเด่นมากแต่ความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องกังวลเลย จะดำเนินไปได้ตามที่ควรจะเป็นเรียกว่าเหตุการณ์จังหวะมันจะลงเอยลงล็อกกันไปเองลงตัวไปเอง โดยที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเป็นพิเศษ คุณและเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจดลบันดาลชักพาให้มาเจอกัน ความสัมพันธ์นี้น่าสนใจขอใบขยายต่อไปหน่อยซิจะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับ อ๋อ The Hangman โอเค ไม่ต้องกลัว Hangman ใบนี้ไม่ดีไม่ร้ายบ่งบอกถึงการรอคอยความยืดเยื้อ บางทีความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ว่าเขาแอบมองคุณมานาน แอบซุ่มดูอยู่มานาน แอบชอบมานานแบบนี้เป็นไปได้ แต่ยังไม่กล้าเผยใจนี่คือกรณีที่หนึ่งนะ ถ้ายังไม่ได้มีการเผยใจกันคือแอบชอบมานาน แสนนานยังไม่ได้เผยใจสักที ส่วนกรณีที่ 2 คือเผยใจกันแล้ว แต่ยังไม่ตกลง commitment ยังไม่ตกลงสถานะ ยังไม่ให้สถานะกันต่างฝ่ายต่างรอคอย หรือเขาฝ่ายเดียวที่รอคอยคุณอยู่คุณเองยังมัวแต่ยุ่งอยู่กับการทำงาน การดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ จนไม่มีเวลาใส่ใจเรื่องความรัก นั่นยิ่งทำให้เขากระวนกระวายใจมากขึ้น และยิ่งแอบหวงคุณมากเข้าไปใหญ่เลยลองทบทวนดูนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลหรอกผมยังเชื่อใน Hierophant เมื่อกี้ว่า ความสัมพันธ์นี้มีพรหมลิขิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักพามาตามความเชื่อนะ ตามความเชื่อความศรัทธาความสัมพันธ์นี้จะไปได้ด้วยดี อาจจะช้าหน่อยในความเป็น Hangman ต้องมีการรอคอยเกิดขึ้นเหมือนถูกแขวนไว้แบบเนี้ย รอนานนานกว่าจะรู้ผลยังไม่รู้ผลสักทีก็ลุ้นกันไปไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดูใบต่อไปซิว่าเหตุการณ์ลำดับถัดไปมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไร เขาแอบหวงคุณเงียบๆที่แน่ๆเขามาดีผมเชื่ออย่างนั้น Hierophant คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลจัดการให้อยู่ เรื่องนี้ไม่ธรรมดาตามความเชื่อนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีบุญจัดสรรมา โอ้ชัดเจนเขาไม่ทำร้ายคุณแน่นอนเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ นอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองมีพรหมลิขิตมีบุญจัดสรรมาซึ่งกันและกันแล้ว ราชาถ้วย King of Cups คนคนนี้จิตใจดีงามมาก คุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะมาทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายอะไรคุณ คนนี้มีความหวังนอกจากจะหวังให้คุณรักเขาแล้วเขายังหวังดีเป็นอย่างมาก เขาอยากเห็นคุณมีความสุขและเขาก็อยากมีความสุขร่วมกับคุณ อยากมาใช้ชีวิตกับคุณอะไรแบบนี้ ความเป็นราชาถ้วยยังตีความไปถึงคนธาตุน้ำได้ด้วยราศีมีนกรกฎพิจิกก็เด่นนะครับ และย้ำนะว่าเรื่องราศีธาตุกำเนิดอะไรแบบนี้ ดูเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งไม่ต้องไปยึดติดว่าจะต้องเป็นราศีนี้ธาตุนี้เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นี่คือพลังงานรวมอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ สามารถเป็นใครก็ได้สำคัญอยู่ที่คนแวดล้อมอยู่ที่บริบทของแต่ละท่านลองไปสังเกตดูนะครับ แต่มาดีแน่นอน คนคนนี้ถ้าลงเอยด้วยนะ มีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน แล้วเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดี หรืออีกกรณีหนึ่งอ่ะเพิ่มเติมให้ ในสายตาเขาอ่ะเขามองคุณเป็นราชาถ้วย คือเขามองคุณแบบยกย่องเทิดทูนมาก คุณดูน่ารักในสายตาเขามากแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างเป็นคนดีของกันและกันก็ได้ แล้วก็The Fool คุณเลยใบเนี้ย คุณมีจิตอิสระ ต่อให้คุณจะมีภาระกายภาระใจงานหนักมีภาระแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ลึกๆคุณยังเป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่ง มีจิตใจที่ค่อนข้างเบาสบายอยู่ บางท่านปฏิบัติธรรม บางท่านมีศีลธรรมอันดีงามในใจ มีหลักปฏิบัติในใจที่ดี ไม่เรียกว่าไม่ย่อท้อต่อภาระทางโลก ต่อให้ภาระทางโลกของคุณจะหนักหนาแค่ไหน แต่ใจคุณยังบันเทิงเริงใจอยู่ได้ มีกำลังใจที่ดีเยี่ยมอ่ะปรบมือให้อันนี้ยินดีด้วยนะครับ คุณเป็นคนที่มีจิตอิสระค่อนข้างสูง ไม่ค่อยยึดติดกับสิ่งใดๆ คุณจะค่อนข้างเชื่อมั่นในหลักธรรมที่ว่าไม่มีอะไรถาวรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรแบบนี้ คุณจะไม่ยึดติดอะไรมากมาย คุณจะดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขรับไว้เลยตัวคุณแน่นอนใบนี้นะ แต่ถ้าเป็นฝั่งเขาด้วยก็แปลว่าเจอคนศีลเสมอกัน เป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆก็ได้เช่นกันนะครับนะ ถือว่าดี เป็นพลังงานที่ดีเลยแหละ แล้วก็ ยินดีล่วงหน้า 10 ถ้วย Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์ออกมาแล้ว ใบนี้ความหมายแรกเลยคืออย่างน้อยที่สุดครอบครัวโดยกำเนิดของคุณพ่อแม่พี่น้องตัวคุณเองจะมีความสุขความเจริญดี แทบจะไม่มีปัญหาใดๆ ต่อให้มีปัญหาใดๆก็แก้ได้คลี่คลายได้ หรือความหมายที่2คือคนคนนี้แหละ คนที่กำลังแอบหวงคุณอยู่ตอนนี้แหละเป็นหนึ่งในแคนดิเดตหนึ่งในคนสำคัญที่มีโอกาสจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะไม่ธรรมดา เล็งๆกันอยู่ชอบๆกันอยู่เตาะๆกันอยู่เตาะไปเตาะมาลงเอยกันได้นะกับคนนี้ไม่ธรรมดา ลองไปสังเกตคนใกล้ตัวคุณดู ใครที่มีท่าทีแอบหวงคุณ มีอาการประหลาดเช่นประหม่าเขินอายแบบนี้ลองไปสังเกตดูเลย เขาทั้งแอบชอบแอบรักแอบหวงคุณอยู่ในคนเดียวกัน และมีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณได้สูงมาก เดี๋ยวเรามาดูใบขยายถัดไปดูซิว่าคนนี้จะมาเป็นคู่ของคุณจะมาเป็นครอบครัวของคุณได้จริงหรือไม่ แต่10ถ้วยนี้มาก็อุ่นใจแล้ว เอาเป็นว่าอย่างน้อยที่สุดคุณจะมีความสุขความเจริญในชีวิตครอบครัวในชีวิตส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดหรือครอบครัวที่คุณอยากจะสร้างขึ้นมาเองก็แล้วแต่ และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะแปลว่าครอบครัวคุณจะมีความสุขดีถ้าใครมาจีบอย่าหวั่นไหวนะถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วอย่าหวั่นไหวนะครับแต่ถ้าคนโสดขอให้เต็มที่กับชีวิตได้เลยนะแล้วก็ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหราชินีไม้เท้า Queen of Wands หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองแน่นอนใบนี้มาคุณสบายใจได้ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้กับใครก็แล้วแต่จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่หน้าที่การงานของคุณจะดำเนินก้าวหน้าไปได้ด้วยดีตัวคุณเองจะมีความเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีถ้าทำงานอิสระลูกค้าผู้ที่เกี่ยวข้องจะสนับสนุนดีเยี่ยมถ้ามีหุ้นส่วนเขาก็จะเป็นคนที่นิสัยดีไม่เอารัดเอาเปรียบกันอะไรแบบนี้เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ก็ดีประมาณนี้คุณโชคดีมากการงานดีเดี๋ยวเงินดีตามความสัมพันธ์ดีตามเองคุณไม่ต้องห่วงเลยมีทั้ง10ถ้วยทั้ง Hierophant วันนี้ไพ่ดีๆราชาถ้วย The Fool Emperor โอ้ สบายใจได้ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ ชีวิตส่วนตัวคุณยังคงดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วพอชีวิตดีความสัมพันธ์ดีเองผมย้ำอยู่เสมอโอ้โหไม่ดีได้ยังไงพูดไม่ทันขาดคำว่าชีวิตดีดีราชาเหรียญออกมาแล้ว King of Pentacles อภิมหาเศรษฐีร่ำรวยสุดในสำรับไพ่ทาโร่สากลรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคนนะมาโชคดีร่ำรวยไปด้วยกันนะครับไม่ธรรมดาใบนี้ความหมายที่หนึ่งถ้าเป็นตัวคุณเองคุณมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นได้โอเคเราอาจจะไม่ถึงกับรวยล้นฟ้านะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างน้อยที่สุดนะให้อุ่นใจไว้ว่าถ้าคุณเคยลำบากลำบนด้านการเงินคุณจะลืมตาอ้าปากได้ในไม่ช้านี้ฐานะการเงินจะค่อยๆดีขึ้นโดยลำดับถ้ามีปัญหาหนี้สินจะคลี่คลายได้ประนอมหนี้ได้แก้ไขได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาใดๆชีวิตสุขสบายดีคุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นในที่สุดมีโอกาสเติบโตถึงขั้นราชาเหรียญไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาอันใกล้นี้หรือบั้นปลายชีวิตก็แล้วแต่ทำนายว่าคุณสุขสบายในระยะยาวเรามาโชคดีร่ำรวยไปด้วยกันนะครับรับไว้เลยใบนี้ชื่นใจ แต่มาขนาดนี้ทรงนี้แล้ว10ถ้วยราชาเหรียญราชาถ้วย Emperor Hierophant ดวงดีแน่นอน ที่เหลือคือนอกจาก ดวงดีแล้วก็คือคุณจะปฏิบัติชีวิตจริงยังไงนะครับดวงดีแล้วไม่ใช่นั่งรอดวงเราไม่ดูดวงอย่างงมงายนะครับเราต้องปฏิบัติดีคิดดีทำดีพูดดีด้วยดวงดีจึงจะส่งผลดีนะครับประมาณนี้นะครับ ดวงดีแล้วต้องไปปฏิบัติจริงด้วยนะแล้วก็ โอ้โหอัศวินถ้วย Knight of Cups มิตรใหม่กำลังมา นอกจากคนที่อยู่ในชีวิตคนที่คุ้นเคยจะชอบคุณแอบหวงคุณยังจะมีมิตรใหม่เข้ามาเพิ่มอีกโอ้โห เสน่ห์แรงไปไหนคุณครับคุณมีโอกาสเจอมิตรใหม่ได้แทบจะตลอดเวลาเลยไม่ว่าคุณจะทำงานทำการใดๆอยู่ก็แล้วแต่คุณจะมีโอกาสพบปะผู้คนเจอมิตรใหม่ได้แทบจะทุกวันแทบจะตลอดเวลาแล้วเจอแต่คนดีๆเป็นส่วนใหญ่ด้วยอ้าว ไม่ใช่มิตรธรรมดาด้วยอัศวินถ้วยเนี่ยหลายคนอาจจะถูกมาจีบเป็นรายวันเลยนะหลายคนมีโอกาสที่จะโดนจีบรายวันเลยก็เป็นไปได้เลือกดีๆไม่ต้องรีบถ้าคุณคนโสดเต็มที่กับชีวิตค่อยๆพิจารณาไปนะ ค่อยๆพิจารณาไปไม่ต้องรีบส่วนคนมีคู่อย่าใจอ่อนนะขอให้รักคู่ของคุณมากๆนะครับแล้วก็ โอ้โหเด็กถือดาบ Page of Swords เขาหวงคุณจริงๆคนคนนี้ยังตั้งหน้าตั้งตา <laughs> ดูชีวิตคุณอยู่นะจับตาดูชีวิตคุณอยู่ด้วยความหวงห่วงใยอยากเข้ามาใกล้ชิดอะไรแบบนี้โอ้เอ็นดูจังเลยพลังงานวันนี้ เราเข้าใจเขานะครับเวลาเราไปชอบใครแล้วก็แอบหวงบางทีเป็นธรรมดา เชื่อว่าเราท่านย่อมเคยแอบหวงใครเป็นธรรมดานะครับนะเวลาเราไปชอบใครใจเขาใจเรามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด อัศวินไม้เท้ามากันใหญ่แล้ว Knight of Wands หัวบันไดบ้านไม่แห้งแล้ววันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณมาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอพลังงานนี้เข้านะครับ จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาแวะเวียนเข้ามาหาคุณทั้งมาแบบมิตรภาพและมาจีบมาติดต่อประสานงานเอาเป็นว่าชีวิตคุณจะไม่เหงาอ่ะ มีคนเข้าหาตลอดนะแล้วก็จะมีคนที่รักชอบคุณแอบหวงคุณอยู่เงียบๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเจ้าเสน่ห์หนุ่มฮอตสาวฮอตนั่นเนี่ยดวงวันเนี้ย โอเค ใบนี้ขอสรุปสำหรับสำรับแรก1ถ้วยมิตรใหม่แน่นอนเมื่อกี้มีอัศวินถ้วยอัศวินไม้เท้าราชาเหรียญอะไรตรงนี้อะไรตบท้ายด้วย1ถ้วย Ace of Cup ไพ่มิตรภาพใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆแม้แต่คนรักใหม่ชัดเจนมากคุณมีโอกาสได้คู่คนโสดมีโอกาสได้คู่คนมีคู่ถือว่าดีอยู่แล้วคนที่มีครอบครัวแล้วครอบครัวจะสุขสันต์นะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดสำรับที่2กันต่อนะครับเพื่อเป็นการขยายพลังงาน double check พลังงานกันดูว่าวันนี้จะมี ดวงดีๆที่จะมาสนับสนุนเพิ่มเติมกันหรือไม่อย่างไรจะมีไพ่ที่ออกตรงกัน2ใบหรือไม่อย่างไรนะครับลองมาดูกันนะขอไพ่สำรับที่2ขยายความทีนะครับ โอ้โห ราชาดาบ King of Swords คุณจะมีการเติบโตในหน้าที่การงานมีชีวิตที่เติบโตขึ้นโดยลำดับอย่างที่1ตัวคุณเองจะมีอำนาจมากขึ้นมี power มากขึ้นมีฐานะดีขึ้นมีพลังมากขึ้นนะครับเป็นที่เคารพยำเกรงมากขึ้นหรือความหมายที่2ผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูเมตตาคุณก็ได้เช่นกันผู้ใหญ่ให้คุณประโยชน์แบบนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ตามใบนี้สื่อไปในทางความหมายที่ดีแน่นอนไม่ว่าตัวคุณจะเติบโตเองหรือเติบโตโดยผู้ใหญ่สนับสนุนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ดีเยี่ยมวันนี้ มา double check กัน ขอไพ่สำรับที่2บอกทีนะครับ ว่าจะมีความโชคดี 2-3 เท่าเกิดขึ้นหรือไม่วันนี้ โอ้โห Justice คุณจะได้ความยุติธรรมในชีวิต ความยุติธรรมในชีวิตบางทีไม่ได้หมายความว่าต้องมีปัญหาเสมอไป ความยุติธรรมในชีวิตหมายถึงว่าจะได้สิ่งที่ควรได้ทำอะไรจะได้อย่างนั้นทำดีได้ดี แต่ใบนี้มาก็ต้องขออนุญาตเตือนตามตรงนะว่า ถ้าคุณเคยทำความผิดพลาดใดๆไว้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่คุณก็ต้องรับผลจากการกระทำนั้นด้วยนะครับ ดีว่าดีถ้าไม่ดีก็ต้องแนะนำกัน แต่คุณไม่ต้องกลัว ถ้าคุณทำความดีมาโดยตลอด แม้มีความผิดพลาดใด ๆ ความดีงามของคุณจะทำให้คุณแคล้วคลาดนะครับ จะทำให้คุณรอดปลอดภัยมาได้สบายใจได้เลยทำอย่างไรได้อย่างนั้นคุณจะได้รับความยุติธรรม รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ก็ด้วย แปลว่าจะเจอคนที่คู่ควรก็ได้เช่นกัน ไม่ธรรมดาวันนี้ ดวงเจ้าเสน่ห์ดวงดี ความสัมพันธ์ก็ดี การงานก็ดี เรียกว่าดีขึ้นแล้วกัน โอ้โห Six of Wands 6 ไม้เท้าไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จ Victory มาแล้วนะครับ 6 ไม้เท้ารับไว้เลยนะ ใบนี้ออกมาการันตียืนยันได้ในพลังงานของความสำเร็จทั้งปวง ไม่ว่าคุณจะคิดอ่านการใดอยู่ คิดงานได้งานคิดเงินได้เงิน คิดความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก็จะดี อยากได้อะไรได้ที่ไม่เกินวาสนาและไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตนเองคุณได้ รับไว้เลยนะมาโชคดีร่วมกันนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆขอให้เชื่อมั่นในหน้าไพ่ได้เลย หน้าไพ่ออกมาอย่างไรทำนายไปอย่างนั้นตามตำราสากลและประสบการณ์ของผมนะครับ โอ้ Judgment ดีเยี่ยม พรจากฟ้า เทพประทานพรแบบนี้คำพิพากษาดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกว่า คุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้ยิ่งขึ้น เมื่อกี้มี Justice ตอนนี้มี Judgment สองใบนี้ออกมาคู่กันทีไรหมายความว่าชีวิตคุณกำลังดำเนินมาถูกทาง และจะได้สิ่งที่คู่ควรอย่างที่สุด ย้ำว่าสิ่งที่คู่ควร บางทีคุณอาจจะอยากได้แค่นี้ อยากได้แค่ 10 20 แต่บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสิ่งที่คู่ควรมาให้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเลย นี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ คุณมีโอกาสโชคดีเป็น 2-3 เท่า 10 เท่าได้เลย ดีเกินคาด เราไม่ได้อวยกันทำนายไปตามหน้าไพ่จริง ๆ ย้ำเลย ไม่ธรรมดา แต่ก็เตือนนะอีกครั้งนะ ถ้าเคยทำความผิดพลาดมาก็ต้องรับผลด้วยนะ ใบนี้มีทั้งดีและไม่ดี ก็คือทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าคุณส่วนใหญ่มีคุณงามความดีที่จะนำพาไปสู่ความเจริญได้นะครับ ประมาณนี้ขออีกสัก 1-2 ใบเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้ววันนี้ ดูเรื่องความสัมพันธ์ก็จริงนะ แต่หน้าไพ่ก็บ่งบอกเรื่องอื่นด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดพลังงานดีๆนะครับ โอ้โห The Empress เอ้ยวันนี้ไม่ธรรมดา ดวงคู่ชัดมากสำรับแรกมี Emperor คุณอย่าลืมนะครับ ตอนแรกมี Emperor แล้วก็มี Empress ออกมาจาก2สำรับนะครับ Emperor Empress เป็นคู่กันชัดๆจักรพรรดิกับจักรพรรดินี ความสัมพันธ์นะในแง่ความสัมพันธ์ คนโสดคนที่คาดหวังเรื่องคู่ครองอยู่ได้คู่แน่นอน จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่ แล้วมีทั้ง justice judgment ใบอื่นๆที่สื่อไปในทางที่ความหมายดีเป็นไพ่ดีออกมาเพียบเลยวันนี้ แปลว่าคุณจะได้คู่ดีได้คู่ที่คู่ควรพากันไปเจริญก้าวหน้านะครับ สุดยอดวันนี้ไปกันต่อโอเค เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ไม่ธรรมดา โอเค 9 เหรียญ Nine of Pentacles เดี๋ยวเราใช้ใบนี้เป็นใบสรุปได้เลยนะ 9 เหรียญออกมาแล้วไพ่ดีๆทั้งหมดของวันนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดๆอยู่ก็แล้วแต่มีความอึดอัดขัดใจใดๆ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม 9 เหรียญเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมและการเงินที่ดี การงานการเงินดีความสัมพันธ์ดีตาม หัวข้อวันนี้ใครกำลังแอบหวงคุณเงียบๆ คนใกล้ตัวของคุณนั่นแหละ ที่มีความเกี่ยวข้องกันอยู่ เขากังวลว่าคุณจะมีคนอื่น เขามองว่าคุณเจ้าเสน่ห์เหลือเกิน เขาแอบหวงคุณแน่ๆ ลองไปสังเกตดูนะครับ โอเค คลิปยังไม่จบนะ เดี๋ยวจะมีใบสรุปของสรุปส่งท้ายให้อีกหนึ่งใบนะ เป็นการบ่งบอกของพลังงานในลำดับถัดไป พรุ่งนี้มะรืนนี้สัปดาห์ถัดไปว่าชีวิตของคุณควรจะดำเนินการไปในทางทิศทางไหนอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ในลำดับถัดไป ขอไพ่ใบสรุปของสรุปบอกอีกหนึ่งใบนะครับ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ วันนี้ชีวิตดีดีดีจริง ใบสรุปส่งท้าย The Lovers ออกมา คุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นที่รักของมนุษย์ของวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าที่เจ้าทาง อะไรก็แล้วแต่เป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง The Lovers ไม่เฉพาะเรื่องเนื้อคู่ความรักคู่ครองเฉยๆ คุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่าง ไปไหนมาไหนมีความสะดวกสบายนะครับ มีความปลอดภัย ถ้ามองในด้านการงานการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จในการงานการเงินได้รับการต้อนรับอย่างดีจากผู้คน และถ้ามองในด้านความสัมพันธ์ คุณจะสมหวังในความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังไว้โอเครับไว้เลยนะ โอเค ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน ขอบพระคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ